ราคายังไม่ได้บอก
อ๋อหนูลืมนะคะ Fly
ครับ
14,900
ครับผม
พี่บูม พี่ B88
ครับผม
18,900
ครับ
ถ้าเกิดใครมาหน้าร้านแล้วบอกว่ามาจากพี่พจน์คนยโส ให้ไป 14,000
ครับผม
18,000
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นการใช้โทรแล้วส่งแทนหนูขอราคา 14,900 แต่หนูส่งให้ฟรี
ครับ
หนูไม่คิดค่าขนส่ง
ครับวันนี้อยู่ที่อี-มาร์ทนะครับก็ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับเจ้วันนี้ก็จะมาจัดแบบตัวใหญ่นะ
สวัสดีค่ะ
ตัวใหญ่สวัสดีครับผมตัวใหญ่เพื่ออะไรเจ้
เพื่อสงกรานต์ค่ะนะคะ สงกรานต์ปีนี้เราต้องสนุก
เพราะว่าสงกรานต์ปีนี้มันผ่อนคลายแล้วเนาะ
น่าจะจัดงานได้ ใช่
น่าจะสนุกปีนี้นะครับ
ใช่ค่ะน่าจะสนุกเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราเอาตัวบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มก่อน
อ๋อนะครับ
คลิปที่แล้วเราคอลัมน์ไปนะคะ
ครับผม
Black Devil รุ่นใหม่ไปนะคะ
ตัวนี้นะครับ นะครับผม
อ๋อลืมบอกไป sub 450 ดอก 450 นะคะ
ครับผมนะ
sub 450 ดอก 450 นะคะ แล้วตัวต่อมาที่เราจะต้องรีวิวต่อคือ ตัวนายเหมือนกัน
ตัวนี้นะครับ
แต่เป็นรุ่น Fly นะคะ
อ๋อฟรายนะครับ
ตัวนี้ 450 วัตต์ RMS นะคะ เบสตุ้มตามตุ้มตามมาพร้อมกับรุ่นพี่ของมันคือ B88 ก็คือบูมที่เคยรีวิวไปตอนนั้นนะคะ B88 ก็คือบูมนะคะ
อ๋อนะครับ B88 นะครับ
อันนี้คือรุ่นน้อง
รุ่นน้องนะครับ
ส่วนตัวนี้คือรุ่นพี่ รุ่นน้อง 15 นิ้ว 1 ดอก เสียงกลาง 1 ดอกและเสียงแหลม 1 ดอก
ครับผม
รุ่นพี่ ซับ 15 นิ้ว 2 ดอก 1 2 เสียงกลาง 1 ดอกและเสียงแหลม 1 ดอก
ครับผม
นะคะ รุ่นพี่กับรุ่นน้องสามารถสัมพันธ์กันได้คือ twin บลูทูธ
อืม
เดี๋ยวเรามาพูดต่อเราฟังเสียงก่อนว่า
เสียงได้ครับ
รุ่นน้องเสียงแบบไหนรุ่นพี่เสียงแบบไหนนะคะ
ครับผมก็สำหรับเป็นตัวเลือกให้คน
ให้เป็นตัวเลือกเราเน้นปึ้งปังปึ้งปังจริงๆไม่ใช่ คือยุคตอนนี้มันเป็นยุคที่ตัวเล็กแล้วเสียงดังจัดงานมันเป็นยุคที่เขาเรียก
อืมครับผม
พื้นที่เป็นสิ่งจำกัดที่สุดเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หนูขายดีมากกับตอนนี้รถหาเสียงนะคะรถหาเสียงคนทำอบต.ที่ต้องใช้เสียงใช้ไมค์โรงเรียนวัดเนี่ยดีจริงๆตัวนี้แล้วก็ระบบจะปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆแต่เดี๋ยวเราฟังเพลงก่อนนะคะ
ครับผมได้ครับได้ครับเดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะครับผมระหว่างรุ่นน้องกับรุ่นพี่นะครับ
รุ่นน้องก่อนนะ
อันนี้ก็เป็น รุ่นนี้นะครับ เจ๊
นะคะ ระบบของพี่ไฟเขาเนี่ยก็ ระบบของพี่ไฟเขาเนี่ยเขาก็จะคล้ายๆกันก็คือเหมือนเดิมมีแผงระบายความร้อน
ครับผม
นะคะพัดลมระบายความร้อน ต่อแบตเตอรี่นอก คือรถหาเสียงเนี่ยต่อโยงสายมาเลยนะคะพี่พศหรือไม่ก็ใช้ไฟ
ครับผมครับ
แบตเตอรี่12 โวลต์เก่าๆของเราไป recharge แล้วก็มาเสียบต่อตรงได้เลย
อ๋อนะครับอันนี้
นะคะเหมือนกัน ปิดเครื่อง เสียบสายไฟ คือการชาร์จแบต
ครับ
เปิดเครื่อง เสียบสายไฟ คือ switching เข้าไฟบ้าน ไม่เสียบสายไฟเป็นการใช้แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตัวนี้ใช้ 12 โวลต์ 30 แอมป์นะคะ
ครับผม
แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่จักรยานไฟฟ้า
อ๋อ
แบตเตอรี่สีดำๆอ่ะ
ครับผม
นะคะ ก็หาซื้อทั่วๆไปได้นะคะ แต่อาจแบตแพงนะ <laughs> แบตดีแบตดีแบตดี
ครับผม
นะคะ แล้วก็เหมือนกัน โหมด บลูทูธ
ครับ
กดโหมดทีหนึ่ง AUX คือ AUX คือการใช้สาย line in
ครับผม
นะคะ FM นะคะ FM แต่คราวนี้ FM น่ะหนูไม่อยากให้ลูกค้าคาดหวังอะไรมาก เพราะว่าบางทีมันอยู่สถานที่ณตรงนั้นว่าFM
อืม
มันชัดเจนมากขนาดไหนแต่มี FM
ครับผม
อ่ะนะคะ
ครับ
ส่วนตัวนี้ก็เดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้ก็กดตัวนี้ก็ไปวนโฟลเดอร์เดิมอะเพลงเดิม
อืม
จบเพลงหนึ่งก็มาเพลงหนึ่งจบเพลงหนึ่งก็มาเพลงหนึ่ง
อืม ครับผม
อันนี้ไมค์ PRI ก็คือไมค์ เปิดเพลงอยู่เปิดเพลงอยู่พูดไมค์ปุ๊บเพลง drop
อืม
หยุดพูดปุ๊บเพลงขึ้นเหมือนทั่วๆไป
ครับผม
นะคะ ส่วนตัวนี้ Voice ก็ตัดเสียงกลางคนร้องออกแต่หนูก็ไม่แนะนำเพราะว่าตอนนี้มันมีแอปคาราโอเกะเยอะแยะ
อืม เออ
มันมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็น
ไม่ต้องไปตัดแล้วเนาะ
Star ไม่ว่าจะเป็นวี ไม่ว่าจะเป็น YouTube ได้หมดเลย Star Maker V Sing YouTube เยอะมาก
ครับ
ทีวีที่เป็นสมาร์ททีวีก็ต่อตรงลงมาได้เลย ตอนนี้ไม่ต้องไปกลัวเลยนะคะ
ไม่ต้องไปนะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนเดิม มี line in
ครับผม
มี line in ก็ต้องมี line out
อืม
line out เหมือน out แล้วก็เข้า in จะนำพาซึ่งกันและกันอย่างเหมือนตัวคลิปตัวนั้นแหละ
อืม อ๋อครับผม
คือสามารถเหมือนกันเลยคือ line out เข้าสู่ line in
อ๋อสามารถพ่วงได้อื ม
มี mix ใบขั้นกลางเข้าสู่ line in สองอันได้
ก็ได้เหมือนตัวที่แล้วนะครับ
ใช่แล้วก็ twin บลูทูธ
อืม สามารถ twin บลูทูธได้นะครับ
twin นี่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 หมด twin บลูทูธได้หมดเลย
นะครับ
นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันไมค์หนึ่ง ไมค์สอง ไมค์เบสไมค์แหลม delay echo เบสเสียงแหลมเสียงกีตาร์ ได้เหมือนกันนะคะ volume เสียง ส่วน M1 M2 นี่คือต่อไมค์นะคะ ต่อไมค์คาราโอเกะจะมีรูปคาราโอเกะเลย
ครับผม
ส่วน MIDI เนี่ยคือเครื่องดนตรี
อืม
เหมือนกัน อันนี้เราเปิดไฟแบตอยู่ไฟสถานะแบตเตอรี่เลยได้ขึ้น เป็น power เครื่องทำงานโดยการใช้แบต เมื่อไหร่ไฟ low ขึ้นหมายถึงเราต้องชาร์จแบตแล้วนะ
อืม
คะ เมื่อไหร่ไฟชาร์จขึ้นนี่คือการชาร์จแบต อันนี้ full คือแบตเต็ม
ครับผม
นะคะ ถ้าเกิดมันมี line in กับ line out สองอย่างคือ AUX ตัวนี้กับ Array หนูแนะนำให้ใช้ตัวนี้มากกว่าจะดีกว่า
ครับ
นะคะ ใช้การ์ดไมโคร ใช้แฟลชไดรฟ์ ใช้แฟลชไดรฟ์ได้ทุกอย่างได้หมด ตัวนี้ repeat มี reverb ได้หมดเลยปั๊มตัวนี้มันปั๊ม delay ด้วยแล้วแต่งเป็น reverb ได้ด้วย
ครับผม
นะคะ เหมือนกันลูกเล่นของตัวนี้ กับตัวนี้
อืม
เหมือนกันหมด
ครับผม
แตกต่างที่กำลังวัตต์และดอกเท่านั้นเองใครต้องการ วัตต์แรงๆโอ้โหสงกรานต์นี้ฉันต้องติดชึงให้ถึงที่สุดเลยนะคะ
ตัวนี้นะ
เอาตัวนี้แต่ถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยฉันยกไม่ไหวว่ะมันหนักหนักจริงๆ80กิโล เอาตัวนี้ตัวนี้ประมาณเกือบตัวนี้48กิโล ตัวนี้86กิโล ซึ่งทำไมมันต้องน้ำหนักขนาดนี้เพราะว่าแม่เหล็กต้องใหญ่ แบตเตอรี่ต้องใหญ่ ไม้ต้องหนาถ้าเกิดไม้ไม่หนามันก็เสียงไม่ได้เดี๋ยวเบ็ดกระแทกมาไม่ได้นะคะ
เมื่อกี้ฟังเสียงตัวนี้ไปแล้วนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาฟังตัวนี้เดี๋ยวเราเปรียบเทียบเลย
ครับผม
ลูกเล่นเหมือนกันหมด
ครับผม
อ้อพี่พศขาตัวเล็กกับตัวใหญ่ สามารถ twin บลูทูธกันได้
ครับ ก็
นะคะตระกูลนี้ twin บลูเพราะมันเป็นสายเลือดเดียวกันแต่แค่มันตัวพี่กับตัวน้องมันเป็น gen เดียวกันนะคะแค่ตัวนี้วัตต์
อ๋อนะครับ ครับผม
450 ส่วนตัวนี้วัตต์ 750 วัตต์
ครับผม
นะคะ
สามารถ twin กันได้นะครับ
twin กันได้แล้วก็มีที่ใส่ไมค์เหมือนเดิมเลยค่ะ
นะครับก็
ไมค์
สามารถ twin บลูทูธได้นะครับสองตัวนะครับแล้วก็
อุปกรณ์ให้เหมือนเดิมที่ใส่ไมค์
นะครับ อืม
แล้วก็ไมค์ตัวนี้สามารถเอาไปใช้กับเครื่องอื่นได้
อืม
นะคะเอาไปใช้ที่ไหนก็ได้
อ๋อไม่จำเป็นต้องตัวนี้นะครับ
เพราะว่า ใช่เพราะว่ารุ่นเก่าเนี่ย ไมค์เนี่ยมันคือต้องอยู่ receiver อยู่ในเครื่องคราวนี้ลูกค้าบอกว่าฉันต้องการไมค์มันไปร้องที่อื่นอะไรประมาณนั้นก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แทน
อ๋อ อ๋อครับผม
นะคะในนี้ก็จะไม่มี receiver แล้ว
ครับผม
ก็ใช้ไมค์นอกได้แน่นอนนะคะ
อืมครับผม
ตัวนี้ก็เหมือนกันอุปกรณ์ก็จะมีกล่องให้เหมือนเดิม
นะครับอืม
มีรีโมทมีสายชาร์จให้
ครับ
นะคะเก็บตรงนี้ ล้อหมุนได้ลื่นๆล้อไม่ได้สะดุดนะคะล้อดีมาก นะคะล้อหมุนได้ลื่นๆเป็นทั้งหมด4ล้อนะคะ
อืม
ล้อรับน้ำหนักได้เยอะนะคะเป็น4ล้ออันนี้ก็เหมือนกัน
ครับผม
ล้อลื่นๆแล้วสมมุติเราขึ้นรถแห่เราสามารถล็อกล้อได้เลยค่ะพี่พศขานี่นะ
อ๋อก็คือล็อกล้อไม่ให้เลื่อนนะครับ
ล็อกล้อไม่ให้เลื่อนล็อกไปเลย ล็อกไปเลยโอ้ยโอ้ยหนักอยู่
<laughs> นี่ครับ
ตรงนี้นะคะล็อกไปแล้วเปิดเครื่องก็
เออ โอเคครับ
อันนี้ไปต่อได้นะคะเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน
ครับผม
เดี๋ยว
ฟังตัวใหญ่นะเจ๊
ใช่ ตัวนี้750 วัตต์มันจะใช้แบต50 แอมป์นะคะ
ครับผม
ตัวนี้ใช้แบต50 แอมป์ตัวนี้ใช้แบต30 แอมป์ตัวนี้450ตัวนี้750 นะคะ
ครับผม
อันนี้ขึ้นรถเก๋งได้นะ
อันนี้ขึ้นรถ
5ประตูสบายๆนะคะ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวเมื่อกี้เอ๋เปิดตัวนี้แล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเอ๋เปิดตัวนี้นะ
เดี๋ยวเปิดตัวนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวลองฟังเสียงตัวนี้ดูนะครับตัวใหญ่นะครับคราวนี้
แต่พี่พลขาตัวเนี้ย เราต้องเผื่อไว้นิดนึง เพราะ2ตัวนี้ที่เรารีวิวกันมายังไม่ได้ burn ดอกเลยเพราะของเพิ่งมาสดๆซิงๆเลยเหมือนพี่พจน์รู้เนาะ
อืม ครับผม ครับผม
ยังไม่ได้ burn เลยนะคะ
ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้เปิด
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเรา burn แล้วเนี่ยเสียงมันจะดีกว่านี้
ครับผม
อันนี้เราเผื่อไว้นิดนึงเพราะนี่เพิ่งแกะกล่องสดๆซิงๆมานะคะ
ครับผม
มันนานเท่าไร
เผื่อคนจะลืมตัวนี้เปิดเทียบเลยแป๊บเดียวเลยนะคะ
<laughs> เปิดเทียบเลย
ต้องเปรียบเทียบเลยนะคะ
<laughs> เปรียบเทียบเลยเมื่อกี้ตัวใหญ่นะครับ
เมื่อกี้ตัวใหญ่นะคะเมื่อกี้
เออ
B88
ครับผม โอ้เสียงทุ้มเท่ากันเลย เสียงก็สูสีนะครับ
นะคะ ที่ร้านเราไม่ได้มีแต่ตัวใหญ่ๆอย่างเดียว
นะครับ
เรามีตัวอื่นอีกเยอะแยะมากมาย
นะครับ
เชอร์แมนตู้ประกอบ ตู้คู่
อืม
ตู้คอลัมน์ตู้แบตแถมไมค์ JOA 15 นิ้ว ตู้ไม้
ครับผม
ตู้ไฟเบอร์อีตัวที่ตัวขายดีที่สุด 052E ก็ยังมีอยู่
ครับผมก็มี
ก็ยังมีโอ้โห
คนถามมาเยอะมาก
พี่ยังขายดีเหมือนเดิมยังขายดีเหมือนเดิม
ใช่ใช่มีคอมเมนต์ถามมาเยอะมากนะครับบางคนถามว่าหมดหรือยังก็มีนะ
ไม่หมด
นะ
มันหมดไม่ได้รุ่นนี้หมดไม่ได้เลยคือคนถามตลอดเวลาเลย
อ๋อ อ๋อนะครับ
นะคะตัวนี้ขายดีมากซึ่งมันเป็นวัตต์ของ15นิ้วแต่มันย่อมาเป็น12นิ้วแต่ไว้แม่เหล็กมันขนาดนี้
ครับ อืม ครับผม นะครับอันนี้เจ๊ก็ยืนยันว่ายังมีของนะครับ
มีอยู่นะคะ
นะครับมีคอมเมนต์ถามมาเยอะมาก
ตัวไม่ได้มีแต่หมื่นกว่าบางคนบอกว่าหูอีเจ๊นี่ขายแต่ของแพงมันแพงจังเลย
อืม <laughs>
ไม่จริงมันมีหลายแบบราคาต่ำมี
ราคาต่ำก็มีนะครับ อ๋อ
จะเอากี่ราคา1,000 กว่าบาท 2,000 กว่า 3,000 กว่า
อืม
4,000 กว่า
อืม
ไอว่าเชอร์แมน แล้ววันนี้หมดไปเยอะมากไอตัวตู้คู่ฮอตล็อกแรงๆก็หมดไปเยอะเลย
อืม ครับผม ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามทางไหนได้มั่งเจเลย
add ไลน์ได้เลยนะคะ
ทางไหนมั่งนะครับบอกอีกรอบนะครับ
ทาง
ครับผม YouTube
YouTube ร้าน อี-มาร์ทขายเครื่องเสียงที่เซียรังสิต
ครับผม ครับ
หรือFacebook ก็เหมือนกันในเพจ Facebook ก็ร้าน อี-มาร์ทขายเครื่องเสียงที่เซียรังสิตเหมือนกัน
ครับผม
หรือใน Google พิมพ์เลยร้าน อี-มาร์ทขายเครื่องเสียงมันขึ้นมาเลยนะคะ
อืม
ติดต่อร้านได้ตลอดเวลาสินค้าที่ร้านมีประกันทุกตัวลูกค้าไม่ต้องกลัวเลย
แล้วก็ ครับผม
ส่วนตัวใหญ่ๆบางตัวเนี่ยบางตัวมันต้องโอนก่อนเพราะว่าขนส่งไม่เก็บ
อืม อืม
ไม่เก็บเงินปลายทางให้เพราะว่าด้วยน้ำหนักมันเกิน30กิโล
อืม ครับผม
และหนูบางขนส่งเขาไปจริงแต่หนูไม่กล้าส่ง
อืม
เพราะว่าขนส่งคนเดียวอะแบก50กิโลไปหนูกลัวขนส่งหนูกลัวสินค้าแตก
อืม
นะคะ
<laughs> นะครับ
แต่หนูส่งแน่นอนหนูไม่เคยโกงลูกค้าเลยเราชัดเจนที่สุด
อืม อืมนะครับ เราชัดเจนถึงที่สุดนะครับแล้วราคาที่ราคายังไม่ได้บอก
อ้อหนูลืมนะคะฟลาย
ครับ ครับผม
14,900 พี่บูม พี่ B88
ครับผม นะครับ
18,900 ถ้าเกิดใครมาหน้าร้านแล้วบอกว่ามาจากพี่พจน์คนยโส ให้ไป 14,000
ครับผม
18,000
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นการใช้โทรแล้วส่งแทนหนูขอราคา 14,900 แต่หนูส่งให้ฟรี
ครับผม
หนูไม่คิดค่าขนส่งทั้งคู่เลยนะคะแต่ต้องบอกเลยว่ามันคุ้ม
ครับผม นะครับ
มันคุ้มจริงๆ มันคุ้มเกินราคา
ครับผม
เสียงมันดังกว่าตู้คู่เสียงดังกว่าหลายๆตู้
ครับผม
นวัตกรรมมันเปลี่ยนไป มันใช้คัสซีนะคะตัวนี้เป็นเครื่องเสียงรถยนต์นะคะ
ครับผม โอเคครับขอบคุณนะครับเจ้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ได้ค่ะ